สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนมะเขือเปราะของเราครับ วันนี้ก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ การใส่ปุ๋ยเราก็จะใส่ปุ๋ยยูเรียครับ การใส่ปุ๋ยยูเรียนี่ก็จะใส่ช่วงอายุประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ที่ว่า เจ็ดถึงสิบ วันนี้ก็คือการที่เราเอามาปลูกลงสวนลงดินแล้วนะครับ ไม่ใช่การเพาะกล้านะครับ การใส่ปุ๋ยเราก็ใส่อยู่ที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครับ หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อต้นครับ พอใส่ปุ๋ยเสร็จก็รดน้ำทันทีครับ แบบนี้เลยครับ รดให้ชุ่มเลยครับ เพื่อที่จะให้ปุ๋ยละลายครับ เทคนิคการใส่ก็อย่าไปใส่ชิดโคนต้นมากเกินไปนะครับ เพราะว่าปุ๋ยยูเรียนี่ก็จะไปกัดทำให้ต้นเปื่อยครับ ใส่ห่างอยู่ประมาณเกือบคืบหนึ่งครับ หรือประมาณหนึ่งฝ่ามือครับ เนี่ยครับ มะเขือของเราก็จะมีใบจริงประมาณสี่ใบแล้วครับ พอได้ใบจริงก็เตรียมใส่ปุ๋ยได้เลยครับ ปุ๋ยยูเรียก็ให้ประโยชน์ก็คือให้พวกไนโตรเจนครับ เพราะว่าพืชที่เราปลูกช่วงแรกๆนี้ก็ต้องการการเจริญเติบโตครับ ปุ๋ยยูเรียก็จะช่วยให้พืชของเราเติบโตได้เร็วครับ
ปุ๋ยยูเรียจะเป็นปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูง ซึ่งปุ๋ยยูเรียจะทำให้พืชผักของเราเขียวสดและแตกกอดี
เนี่ยครับ ต้นมะเขือของเราก็กำลังงามครับ
ช่วงระยะเวลานี้
มะเขือนี่ก็ได้เจ็ดวันแล้วครับ
เราต้องการ ให้ปุ๋ยให้แตกดอกนะคะจะให้มะเขือเราแตกดอกดีนะคะ
การให้ปุ๋ยยูเรียก็ช่วยให้ต้นมะเขือของเรางามไวครับ
เราจะใส่ปุ๋ยยูเรียอยู่ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะทุกคน
พอได้พวกไนโตรเจนเนี่ยครับ เราก็ใส่ประมาณนี้ครับต่อต้นครับ
นี่ค่ะพี่น้องปุ๋ยยูเรียนะคะ
นี่ครับปุ๋ยยูเรียนะครับ
เราจะใส่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะทุกคน วิธีการใส่ยา
ก็ใส่รอบๆครับ
ให้ใส่ห่างจาก
อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีครับ
ต้นของมะเขือนะคะไม่ให้ใกล้ชิด
อาทิตย์นี้เราก็ใส่ฝั่งนี้ครับ
มะเขือนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ
ฝั่งซ้ายอย่างเงี้ยครับ
อย่าใส่เยอะเกินไปนะคะ
อาทิตย์ต่อไปก็ใส่อีกฝั่งนึงครับฝั่งฝั่งตรงข้ามกันครับ
ใส่ประมาณนี้ รดน้ำรดน้ำมันก็จะละลายไปเองนะคะ
ฝั่งขวาเงี้ยครับ
ถ้าเกิดใส่ใส่อยู่ใกล้ๆต้นของ
ถ้าเราใส่ใกล้เกินไปมันก็จะทำให้มะเขือของเราตายครับ
พืชต้นของมะเขือนี่มันจะทำให้พืชผัก
เพราะว่าปุ๋ยยูเรียเป็นปุ๋ยที่ร้อนครับ
ตายได้เนาะเพราะว่าปุ๋ยยูเรียเป็นปุ๋ยที่ร้อนค่ะพี่น้อง
ทำให้ต้นเปื่อยได้เลยครับ
ปุ๋ยยูเรียก็คือ
ก็ใส่ห่างๆประมาณนี้ครับ
ทำให้พืชผักเราเขียวงามใส่ช่วยสารพืชผักเราเขียวงามทันที
ถ้ายังไม่สะดวกรดน้ำก็ใส่ตอนที่ดินยังชุ่มอยู่ก็ได้ครับ
แล้วก็จะมีผลเสียนำถ้าเกิดใส่บ่เป็นถ้าเกิดใส่
ถ้าดินมีความชุ่มชื้นก็ใส่ลงไปเลยครับ
ในระหว่างใกล้ๆต้นต้นมะเขือ ได้นะคะ
ต้นมะเขือก็สามารถดูดซึมไปใช้งานได้เหมือนกันครับ
หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยแล้วรดน้ำทันทีค่ะพี่น้อง
เนี่ยครับทุกคนหลังจากที่ใส่ยูเรียไปแล้ว ต้นมะเขือของเรานี่ก็อายุได้เดือนนึงพอดีเลยครับ เนี่ยกำลังออกดอกแล้วครับ กำลังแตกกิ่งก้านสาขาครับ ดอกก็เริ่มออกตามง่ามแล้วครับ ลูกแรกก็จะออกตามง่ามนะครับ ตามกิ่งตามอะไรก็ยังไม่มีครับ เพราะว่าต้นยังเล็กอยู่ครับ ดอกของมะเขือของเรานี่ก็จะงอกจะออกตามง่ามก่อน เขาเรียกว่าลูกแรกครับ เคล็ดลับในการใส่ปุ๋ยก็คือก่อนอื่นเราก็กำจัดพวกวัชพืชก่อนครับ
เดี๋ยวย้านภาพมันซับซ้อนกันเดี๋ยวเพิ่นจะ
เพื่อที่จะไม่ให้มาแย่งพวกปุ๋ยอะไรของเรา
สิเป็นคือพี่ติ๊กเว้าเด้
การกำจัดวัชพืชเราก็ใช้แรงงานคนนี่แหละครับ ใช้จอบ
เปิดปิดรายได้ก็ได้
มาสับครับ แล้วก็ทำเป็นหลุมๆครับ
เนาะ
เพื่อที่เราจะไว้ใส่ปุ๋ยครับ
เอ่อสำหรับปุ๋ยของเราก่อนที่จะก่อนที่จะใส่ปุ๋ยเราต้องมาเฮ็ดหลุมก่อนเด้อ
เนี่ยครับก็ทำเป็นหลุมไว้ แล้วก็โรยปุ๋ยรอบๆครับเนี่ยหลุมแบบเนี้ยทำกว้างๆหน่อยครับ เพราะว่า
เอาหญ้าเอาวัชพืชออกก่อนเราต้องขุดกว้างๆเลยเพื่อที่จะให้น้ำ
รอบนี้เราจะใส่ อยู่ประมาณ ตีนใบอะครับ
อยู่อยู่ใน
ก็
ปุ๋ย
รอบๆโคนมันนะ
เวลารดน้ำ
เราไม่ใส่แล้วครับ
จะได้หยดใส่เนาะ
ร่มใบเออพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือใส่บริเวณร่มใบครับ
นี่ งามค่ะพี่น้อง ใกล้จะได้เก็บแล้วนะคะ
เพราะว่ารากของมะเขือนี้ก็จะอยู่
คลิปนี้
อยู่รอบนอกแล้วครับ
ส่ำนี้ก่อน
เขาก็ออกมาหาปุ๋ยหาอาหารรอบนอกแล้วครับ เนี่ยครับก็ทำหลุมไว้แบบนี้ครับ พอเราโรยปุ๋ยปั๊บก็ใช้ น้ำรดทันทีเลยครับ เพื่อให้ปุ๋ยละลายครับ การปลูกมะเขือนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับหลังจากเราใส่ปุ๋ยยูเรียแล้วเราก็ต้องหมั่นมาตรวจสอบดูแปลงของเราด้วยครับ
ภาพ ตอนนี้ตอนตอนช่วงเวลาเช้าๆเราจะมาสวนของเรา
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการฉีดยาพวกเพลี้ยไฟไรแดงพวกหนอนเนี่ยครับเราก็ต้องฉีดเป็นประจำครับ
การเป็นเกษตรกรเป็นชาวสวนจะมีความอดทนค่ะพี่น้องบางครั้งก็
อาทิตย์ละครั้งครับ เพราะว่ามะเขือถ้าหนอนถ้าเพลี้ยลงแล้วนี่เราก็เอาไม่อยู่ครับ
ขาดทุนบางครั้งก็ได้ผลผลิตนะคะ สำหรับมือใหม่
การฉีดหนอนก็จำเป็นที่สุดเลยครับ
ปกติแล้วทางเราก็บ่ได้เก่งถึงขั้น
เพราะว่าเราปลูกหน้าแล้งครับก็เป็นศูนย์รวมของพวกแมลงแล้วก็
เป็น มืออาชีพ คือ
ศัตรูมะเขือของเราเลยครับ
ถ้ามาพี่เขามาไปนะคะ
ยาฉีดก็มีแนะนำอยู่ครับ คลิปเก่าๆก็ไปดูได้ครับ กดที่รูปโปรไฟล์แล้วก็เลื่อนลงไปดูได้ครับ
เว้าไปทางเด้บางครั้งก็ เด้ออย่าสิมา
เนี่ยครับมะเขือของเราเริ่มออกดอกครับ
เข้าตา ตลอดเด้
ยอดก็แตกออกมาเยอะเลยครับ
พี่น้องติด
เพราะว่าได้ปุ๋ยยูเรียครับ
สมองมันบ่แล่น
ก็เริ่มมีดอกมี
โอ้ย
ผลแล้วครับก็เริ่มให้ผลผลิตอะครับ
สมองบ่แล่น
พูดง่ายๆครับ
อ้าว ไป
นี่บางต้นก็ยังไม่ออกครับ
เก็บตัวนี้
เพราะว่าอายุแค่
ผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งหลังจากที่เราดูแลใส่ปุ๋ย
เดือนเดียวครับ เต็มที่ก็ประมาณ สี่สิบห้า วันครับ ถึงจะให้ผลผลิตครับ
ใส่ปุ๋ยยูเรียแล้วอย่าลืมฉีดยากันเพลี้ยกันหนอน
ไม่ว่าพืชชนิดใดครับ ควรหมั่นมาดูแลเอาใจใส่นะครับ อย่า
สำหรับยาเพลี้ยยาหนอน
เว้นแม้แต่วันเดียวครับถ้าเว้นวันหนึ่งปุ๊บเรียบร้อยเลยครับ
เราในคอมเมนต์ก็ได้มา ว่าพี่จ้อยทำอะไรก็จะอยู่ใน
ถ้าเกิดไอ้ พวกเพลี้ยพวกหนอนลงนี่ก็
ใบ ใบ
ทำให้มะเขือของเรานี้เสียหายเลยครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ